ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนตำรวจดียังมีอยู่ตำรวจทำนาที่อำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
ตำรวจทำนาได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ตำรวจก็ลูกชาวนาชาวไร่ชาวสวนอาบแดดหน้าดำต่าง
ตำรวจที่ไหนขยันจังเลย
บึงสามัคคีนี่
ตำรวจดีๆยังมีอยู่โดยเฉพาะตำรวจชั้นประทวนนายนี้เอาเวลาว่างจากงานราชการแล้วมาทำนาในที่ของตัวเองซึ่งซื้อไว้เขาทำแบบไม่ทิ้งขว้างทำด้วยตัวเองจึงรู้ทะลุถึงเรื่องดินเรื่องน้ำและวัชพืชโรคแมลง
หนึ่งลิตรหนึ่งไร่ผสมน้ำสิบลิตรใช้โดรนพ่นฉีด
สิ่งหนึ่งที่ชาวนาตำรวจผู้นี้ประสบก็คือวัชพืชข้าวดีดที่อาละวาดในทุกแปลงนาทั่วไทย
ฉีดและปั่นสูบน้ำให้เต็มท่วมพื้นหมักไว้เจ็ดวันมาย่ำทำการหว่าน
สูบน้ำ
ปัญหานี้นายกอบตวังชะโอนได้สูตรเด็ดในการกำจัดข้าวดีดมาจากอเมริกาเขาตั้งชื่อว่าอีกาหมักแช่ข้าวดีดในนาแค่เจ็ดวันทั้งตอซังและเมล็ดข้าวดีดจะถูกย่อยสลายเป็นปุ๋ยไปหมด
มันย่อยไอ้เมล็ดข้าวดีด
ใช่ครับย่อยสลายฟางดินซุยขึ้นครับไม่ต้องกลัวว่าข้าวจะไม่ขึ้นครับขึ้นทุกเม็ดครับบางคนถามผมบอกว่าดาบมันจะขึ้นไหมผมบอกว่าขึ้นครับ
อ่า
นับเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผู้นำจะช่วยชาวนาตำรวจและช่วยลูกบ้านชาวนาได้
ตัวย่อยสลายทำให้ดินหลวมฟางเละดินนุ่มรากข้าวเดินได้เร็วโตและแข็งแรง
ครับผม
จังหวัดอะไรข้าวดีดกำลังจะหมดไป
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรอ่า
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าปัญหาของชาวนามีมากหากไม่ช่วยเขาตายแน่ขอรับ
จังหวัดอะไรรวยที่สุดในประเทศไทย
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
จังหวัดเดียวที่รวยสเด็จ คือกำแพงเพชรเมืองเดียวของไทย กำแพงเพชรเขารวยยังไง ก็ชื่อเห็นไหมกำแพงเป็นเพชรเอ้ย
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณชาวนายากจนด้วยหลายปัจจัยใครจะช่วยให้ชาวนาไทยรอดได้จงช่วยเร่งกันเถิดอำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
ก็ชื่อเห็นไหมกำแพงเป็นเพชรเอ้ย